ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่รถครอบครัว SUV น่าใช้นะคะ คันนี้มาแนะนำกัน มานำเสนอกันเลยนะคะ ออกรถกับพลอยใช้เงินเพียง 999 บาทจบทุกอย่างค่ะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ คันนี้ค่ะเป็น Toyota Fortuner 2.4V นะคะ เป็นรถปี 2019 ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะสำหรับใครที่ตามหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ รถเป็นสีดำนะคะเท่ๆเลย กระจังหน้านะคะ ก็ได้กระจังหน้าโครเมียม ไฟ daylight ไฟตัดหมอก ไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้าให้ครบชุดเลยนะคะ นี่คือเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะคะ คันนี้ค่ะ ล้อเดิมศูนย์ค่ะ ยางคุณภาพดีโยโกฮาม่าเป็นยางปีใหม่เลยนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกด้วยค่ะ มือจับนะคะ เป็นมือจับโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ รถอาจจะมีฝุ่นนิดนึงนะทุกคนนะคะ เป็นรถเดิมๆเลยเข้ามาปุ๊บก็รีบรีวิวให้ดูก่อนเลยนะคะ มุมนี้ก็สวยมากๆ ด้านหลังมีคิ้วโครเมียมนะคะ เขียนว่า Fortuner นะคะ แบบนี้ตรงรุ่นเลยค่ะ กล้องหลังมีมาให้ครบชุดยางอะไหล่อยู่ตรงนี้ให้แล้วนะ นี่ด้านล่างมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ ชุดโช้คนะคะ น่าจะเป็นของ Profender นะคะทุกคน อ่ะ โอเคสำหรับ ภายในนะคะ ห้องสัมภาระก็จะได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างกำลังดีนะคะ ตามแบบของ SUV เลย แผ่นรองยางแม่แรงนะคะ ยางอะไหล่คือใส่ไว้ให้ครบแล้วนะคะ เบาะนะคะก็เป็นสไตล์การแขวนนะคะ เป็นสไตล์ของ Fortuner เลยนะคะ เขาจะแขวนแบบนี้นะจ๊ะ แขวนขึ้นไป ภายในนะคะได้ช่องแอร์นะคะ ทุกแถวที่นั่งเลยนะคะ รับรองว่าเย็นฉ่ำทั่วถึงแน่นอนค่ะ มาสำหรับรถที่ไม่เคยชนหนักเป็นครึ่งจมน้ำนะคะ ให้ดูกันหน่อยเผื่อมีใครอยากดูนะคะน็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมแบบนี้เลยค่ะ โอเคนะคะ มาดูกัน สำหรับภายในนะคะ ที่นั่งของผู้โดยสารนะคะสำหรับตัว 2.4V นะคะเบาะเขาก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้ง 7 ที่นั่งเลย ที่พักแขนอยู่นี่นะคะ Power Outlet นะคะปลั๊กเสียบไฟทุกอย่างอยู่ตรงนี้พร้อมใช้งานแล้วค่ะ เอาล่ะนะคะ พร้อมแล้วมาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้แดดคือแบบเปรี้ยงมาก <laughs> เบาะปรับไฟฟ้านะคะ ที่นั่งคนขับค่ะ ปรับได้ 8 ทิศทางเลยนะคะ เบาะสวยฉ่ำๆแบบนี้นะคะ บางคนอยากดูปีกเบาะนะคะ ปีกเบาะอันนี้เดิมๆเลยนะ เจ้าของเดิมถือว่าดูแลดีนะคะ ขึ้นรถถูกวิธี ลงรถถูกวิธี ก็จะได้ทะนุถนอมตัวเบาะของเรานะคะ ให้ใช้งานกันแบบได้นานนะคะ มาดูกันนะคะ รถปี 2019 ไมล์วิ่งไป 130,000ถือว่าปกติเลยนะคะ ได้พวงมาลัยนะคะที่เป็นพวงมาลัย Multi Function Paddle Shift Cruise Control ให้ครบเลยนะคะ ตรงกลางได้จอทัชสกรีนขนาดใหญ่เลยนะ ดูหนังฟังเพลงเข้า Google Play YouTube Chrome นะคะ เข้าวิดีโอได้หมดเลยนะคะ ทุกอย่างคืออยู่ที่จอแล้วนะคะ มีกล้องมองหลังคมชัดแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะแอร์นะคะ สามารถปรับใช้งานง่ายๆเลยเป็นตัวเลขดิจิตอลนะคะ สามารถใช้มือกดจิ้มได้เลยค่ะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ มีให้ 2 ดอกแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลตกแต่งลายไม้สวยๆเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีระบบนำทาง Navigator ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นระบบ Navi นะคะ ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้แล้วนะ เคสใส่ของค่ะ ก็จะมีเอกสารสำคัญนะคะ อย่างเช่น Book Service ติดรถมาให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่อยากรู้ว่ารถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะไหมนะคะ เราเช็คมาให้หมดแล้วนะคะ ว่ารถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะรถประวัติดีๆค่ะ เดี๋ยวพลอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ ได้พวงมาลัย Multi Function Paddle Shift ค่ะ ตกแต่งลายไม้ คอนโซลลายไม้สวยๆ เกียร์นะคะ ก็มีเกียร์ D ถึง S เลยนะคะ Eco Mode Power Mode อยู่ตรงนี้แล้วทุกคนค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ต้องรีบรีวิวให้ดูนี่พยายามตากแดดเลยนะเนี่ย <laughs> ให้ทุกคนได้แบบ มีความสุขนะคะ ได้เห็นคลิปที่แบบเร็วด้วยนะ อัปเดตกันแบบทุกวันที่นี่เลยนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ รถสวยๆอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วย เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างคะพลอยอยู่ที่ชลบุรีนะคะ แต่ส่งรถฟรีทั่วไทยเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ รถสวยๆ เป็นเจ้าของง่ายๆเพียง 999 บาท จบทุกอย่าง ฟรีค่าดำเนินการ ค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบ ขัดเคลือบสี เปลี่ยนถ่ายนำ้มันเครื่อง เปลี่ยนยางใหม่ให้ด้วยนะคะ อยากได้แบบนี้แล้วนะคะ ช่วยติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ